สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Madman คนบ้าหนัง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Skeleton Key เปิดประตูหลอน เรื่องราวของแคโรไลน์หญิงสาวที่รับหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุ เพียงเพราะเธอไม่อยากเห็นคนแก่ที่ใกล้ตาย จากไปอย่างโดดเดี่ยว เธอได้รับงานดูแลคนแก่อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในชนบท บ้านหลังนี้มีประวัติที่ไม่ธรรมดา ยิ่งเธออยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งรู้สึกถึงความสยองมากขึ้นเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร รับชมได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เริ่มเรื่องมาที่สาวสวยคนนี้ครับ เธอมีชื่อว่าแคโรไลน์เอลลิส เธอทำงานดูแลคนแก่ที่ใกล้เสียชีวิต อยู่ที่บ้านพักคนชราแห่งหนึ่ง วันแล้ววันเล่าที่เธอต้องทนเห็นคนไข้ของเธอจากไป และเธอก็เริ่มเล็งเห็นแล้วว่าทางบ้านพักคนชราเนี่ยไม่ได้ใส่ใจ หรือว่าเป็นห่วงคนไข้เหล่านี้สักเท่าไหร่ พวกเขาเห็นคนไข้เป็นแค่ตัวทำเงินเท่านั้น ซึ่งมันขัดกับเป้าหมายที่แท้จริงของเธอครับ คือเธอเนี่ยต้องการจะดูแลคนแก่เหล่านี้ด้วยความจริงใจ ไม่อยากให้คนแก่ต้องจากโลกนี้ไปอย่างโดดเดี่ยว เธอก็เลยกลับไปปรึกษากับจิลเพื่อนสาวคนสนิทของเธอ คือแคโรไลน์เนี่ยหางานใหม่ได้จากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งครับ มันเป็นงานดูแลผู้สูงอายุในชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากเมืองที่เธออยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น จิลก็บอกว่าที่เมืองนั้นเนี่ยมีแต่บึงจระเข้ก็เยอะ แถมผู้คนยังจนโคตร เอาง่ายๆก็คือกันดารครับ จิลก็เป็นห่วงอะนะ กลัวว่าแคโรไลน์จะลำบาก แต่เธอก็ยืนยันว่าจะรับงานนี้ เพราะเธอเต็มใจอยากจะช่วยเหลือคนอื่น และอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาของเธอก็จะเหลือมากขึ้น เธอจะได้ไปเรียนต่อพยาบาลอย่างที่เธอใฝ่ฝัน ในเช้าวันรุ่งขึ้น แคโรไลน์ได้ออกเดินทางไปที่นั่นทันที สภาพบ้านก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนัก บ้านหลังใหญ่สไตล์คนมีตังค์สภาพภายในดูโบราณเก่ากึก แฝงไปด้วยบรรยากาศที่ดูวังเวงและเงียบเหงา เจ้าของบ้านก็คือคู่รักคนแก่เบนเดวโล และไวโอเลตเดวโล เบนเนี่ยป่วยเป็นอัมพาตครึ่งตัวเดินไม่ได้ แล้วก็พูดจาสื่อสารไม่ได้ด้วย แคโรไลน์ต้องทำหน้าที่ในการดูแลชายแก่คนนี้ ลูคมาแชลทนายของครอบครัวเดวโล ก็ได้พาแคโรไลน์ไปแนะนำตัวกับเบนและไวโอเลตแต่ดูเหมือนว่าไวโอเลตเนี่ยจะไม่ค่อยชอบแคโรไลน์สักเท่าไหร่อะนะ มาถึงก็เดินหนีหน้ากันไปเลย ลูคก็พยายามอธิบายให้ฟังครับ ว่ายายป้าไวโอเลตเนี่ยแกหัวโบราณจะตาย ไม่ค่อยชอบวัยรุ่นยุคใหม่สักเท่าไหร่ ซึ่งแคโรไลน์เธอก็เข้าใจได้ ส่วนเรื่องของเบนเนี่ยที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุล้มลงที่ห้องใต้หลังคาเมื่อเดือนก่อนทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตครึ่งตัว ไม่สามารถพูดหรือเดินได้ทำหน้าหมดอาลัยตายอยากไปวันๆ ทีนี้ไวโอเลตก็เดินมาบอกว่าเธออยากได้คนจากนิวออร์ลีนและพูดสำเนียงทางใต้ได้มากกว่า แล้วก็บอกว่าแคโรไลน์จะไม่เข้าใจบ้านของเธอ หลังจากนั้นแคโรไลน์ก็คิดทบทวนว่าจะทำงานที่นี่ดีหรือเปล่า เพราะดูแล้วยายป้าไวโอเลตเนี่ยน่าจะร้ายพอตัวครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากันตลอดทั้งงาน ก่อนหน้านี้ก็มีคนมาสัมภาษณ์ตั้งห้าคน แต่ป้าแกก็ไม่เอาครับ ลูกพยายามกล่อมให้แคโรไลน์อยู่ต่อ เพราะถ้าเธอไม่รับงานนี้เนี่ย ลูกก็ต้องรับกรรมอยู่คนเดียว คือจะหาเพื่อนมาให้ยายป้าบ่นว่างั้นเถอะ แต่ว่าแคโรไลน์ก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับ ไอ้คำพูดที่ไวโอเลตบอกว่าเธอคงไม่เข้าใจบ้านของฉันหรอกนะ มันหมายความว่าอะไรกันแน่ ลูกก็เลี่ยงที่จะตอบ แล้วบอกว่าอย่าไปสนใจเลย รู้แค่ว่าครอบครัวเดวโลเนี่ยรวยมากก็พอแล้ว หลังจากนั้นแคโรไลน์ก็กลับบ้านไปนอนคิดทบทวนอยู่คืนหนึ่ง จนเธอตัดสินใจจะรับงานนี้เอาไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็เก็บข้าวของ บอกลาจิลและออกเดินทางไปที่บ้านเดวโลอีกครั้ง ซึ่งในระหว่างทางครับแคโรไลน์ได้แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มข้างทาง และที่ปั๊มนี้เนี่ยมันก็ทั้งเก่าทั้งดูน่ากลัว แถมเจ้าของปั๊มก็ไม่อยู่ให้จ่ายเงินอีกด้วย แคโรไลน์ก็เลยเดินเข้าไปในร้าน เธอสังเกตเห็นว่าหน้าประตูเนี่ยมีผงที่เป็นสีส้มๆโรยเอาไว้ พร้อมกับพวกเครื่องรางของขลังเต็มไปหมด อันนี้น่าจะเป็นความเชื่อของคนแถบนี้ครับ หลังจากนั้นแคโรไลน์ก็ออกเดินทางต่อ จนไปถึงบ้านของครอบครัวเดเวโลอีกครั้ง ในขณะที่เธอกำลังจัดข้าวของอยู่เนี่ย เธอก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องของเธอหรือทุกพื้นที่ภายในบ้าน มันไม่มีกระจกเหลืออยู่เลยสักบานเดียว แถมมันยังมีร่องรอยเหมือนกับว่ากระจกทั้งบ้านเนี่ยโดนงัดทิ้งออกไปหมดแล้ว ตรงนี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับแคโรไลน์เป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่เก็บข้าวของอะไรเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้เข้าไปดูแลทักทายเบน แล้วจู่ๆเนี่ยเบนก็จับที่แขนของแคโรไลน์อย่างแรง พร้อมกับมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ จนกระทั่งไวโอเลตเดินเข้ามาป้อนยา ถึงจะทำให้เบนสงบลงได้ หญิงสาวต่างวัยทั้งสองคนก็เริ่มพูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้น ไวโอเลตก็ไล่ยาวเลยว่าหน้าที่ของแคโรไลน์ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ถึงตาที่แคโรไลน์จะต้องถามกลับว่าความเป็นมาของสองผัวเมียเนี่ยเป็นมายังไงอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วไวโอเลตก็เลยเล่าว่าเธอมาที่นี่ประมาณปี หนึ่งเก้าหกสอง ซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากพี่น้องคู่หนึ่งที่ชื่อว่ามาร์ตินกับเกส ซึ่งไวโอเลตก็ยังเก็บรูปภาพในวัยเด็กของพวกเขาเอาไว้ ก็เพื่อรักษาความทรงจำของบ้านหลังนี้ แต่ว่าในกรอบรูปก็ไม่ได้มีแค่รูปของเด็กครับ ยังมีรูปของคู่ผัวเมียผิวสีถ่ายกับเด็กๆเอาไว้อีกด้วย ชื่อของพวกเขาคือป้าป้าจัสติฟายกับมาม่าเซซิล ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าพวกเขามีความเกี่ยวข้องกันยังไง
ป้าป้าจัสติฟายและมาม่าเซซิล
จากนั้นไวโอเลตก็ได้มอบกุญแจผีให้กับแคโรไลน์ ความหมายของกุญแจผีเนี่ยคือมันสามารถไขประตูได้ทุกห้องเลยครับ เพราะในบ้านมีห้องทั้งหมด สามสิบ ห้อง ถ้าพกกุญแจ สามสิบ ดอกมันก็ไม่ไหว ทีนี้กลับมาเรื่องกระจกครับ แคโรไลน์เธอสงสัยว่าทำไมในบ้านถึงไม่มีกระจก ไวโอเลตก็ตอบติดตลกมาว่าก็ลองแก่ดูสิ เธอไม่อยากเห็นสภาพของตัวเองตอนแก่หรอกนะ
เมื่อไรแกงอมเหี่ยวย่นเหมือนเราเธอจะไม่ต้องการเครื่องเตือนใจแน่ละ
วันเวลาผ่านไป แคโรไลน์ทำหน้าที่ของเธอได้อย่างดีเยี่ยม แล้วดูเหมือนว่าไวโอเลตเนี่ยก็จะเริ่มชอบเธอแล้วเหมือนกัน เว้นแต่เบนที่ยังคงทำสีหน้าอมทุกข์อยู่ตลอดเวลา ทีนี้ในตอนอยู่ที่สวนเนี่ยไวโอเลตเธอลืมหยิบเมล็ดพันธุ์ของดอกไม้มาครับ มันถูกเก็บอยู่ที่ห้องใต้หลังคา เธอก็เลยวานให้แคโรไลน์ไปหยิบมาให้ พอเข้าไปที่ห้องใต้หลังคาแล้ว เธอก็ได้เจอกับเมล็ดพันธุ์ตามที่ยายป้าบอกครับ แต่ในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากข้างใน แคโรไลน์ก็เดินตามเสียงนั้นไป เธอได้เจอกับประตูลับที่ถูกปิดตายเอาไว้ ไม่สามารถเปิดออกได้ แม้จะใช้กุญแจผีที่มีอยู่ก็ตาม เธอก็เลยไปถามไวโอเลตครับ ว่าทำไมมันถึงเปิดไม่ออกล่ะ มีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ ไวโอเลตก็เลยบอกว่าตั้งแต่ได้บ้านหลังนี้มาเนี่ย ประตูบานนั้นก็ไม่เคยเปิดออกได้ แล้วพอถามว่าเบนอยู่ในห้องนั้นใช่ไหม ก่อนที่เขาจะเกิดอุบัติเหตุล้มลงน่ะ ไวโอเลตก็เลี่ยงที่จะตอบครับ แล้วก็บอกให้แคโรไลน์น่ะไปถามเบนเอาเองดีกว่า แต่ถามได้ก็บ้าละ เพราะว่าเบนเนี่ยพูดไม่ได้ครับและในค่ำคืนนี้ครับ แคโรไลน์ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เนื่องจากมีเสียงดังออกมาจากข้างในตัวบ้าน ซึ่งพอตามเสียงนั้นไปต้นตอของเสียงก็ดังมาจากห้องของเบน แต่พอเข้าไปดูเนี่ย ปรากฏว่าเบนได้หายตัวไปครับ แคโรไลน์พยายามวิ่งตามหาทั่วบ้าน จนเธอสังเกตเห็นว่าหน้าต่างห้องของเบน มันแง้มเปิดอยู่นิดหน่อย ที่พีคเลยเนี่ย คือตาแก่เบนปีนออกนอกหน้าต่างไปครับ ลุงแกเดินไม่ได้ แต่ก็ใช้มือทั้งสองข้าง ตะเกียกตะกาย ปีนตกลงไปที่ชั้นล่างของบ้าน เสียงที่ดังเนี่ย ก็มาจากการที่แกเอาตัวไถกับหลังคานี่แหละครับไวโอเลตที่ได้ยินเสียงโครมคราม ก็รีบออกมาช่วยทันที แล้วได้สั่งให้แคโรไลน์ไปยกเก้าอี้วีลแชร์ลงมา เธอได้กลับเข้าไปในห้องของเบนอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอสังเกตเห็นผ้าปูที่นอนผืนหนึ่งวางอยู่ เบนได้ใช้ดินจากกระถางต้นไม้ เขียนเอาไว้ว่าช่วยด้วย แบบนี้มันเริ่มแปลกแล้วครับ เธอก็เลยเอาผ้าปูที่นอนไปซ่อนก่อน แล้วจากนั้นก็ลงไปช่วยเหลือเบน ในตอนที่กำลังจะยกเบนขึ้นมานั่ง เบนได้ส่งสายตาอ้อนวอนให้กับแคโรไลน์ราวกับว่าเขาอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอ ติดอยู่อย่างเดียวครับ ที่เบนนั้นไม่สามารถพูดได้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ลูกก็มาทำงานของเขาเหมือนอย่างเคย แคโรไลน์ได้เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ลูกฟัง และได้ไปหยิบผ้าปูที่นอนออกมาให้ดู แต่ว่าตัวอักษรที่เธอเห็นเมื่อคืนเนี่ยมันดันหายไปครับ เธอก็เลยงงว่าสรุปที่เห็นเมื่อคืนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เธอได้ถามลูกว่าเขาเคยรู้สึกว่าเบนอยากขอให้ช่วยบ้างไหม เบนเคยมีท่าทีแปลกๆอะไรบ้างหรือเปล่า ซึ่งลูกก็ยังไม่ทันได้ตอบครับ ไวโอเลตก็เข้ามาขัดจังหวะพอดี
หนุ่มสาวนั่งทำความคุ้นเคยกันอยู่
หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง แคโรไลน์ก็แอบขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา เพื่อแอบเปิดประตูของห้องลับอีกครั้ง คราวนี้เธอสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ติดอยู่ที่รูเสียบกุญแจ เธอก็เลยใช้กิ๊บหนีบผมเนี่ยเขี่ยมันออกมาครับ มันคือเศษกุญแจที่หักติดอยู่ในรู แล้วมันดันต่อกับกุญแจผีได้พอดีด้วยนะทำให้เธอสามารถเปิดประตูห้องลับออกมาได้ พอเข้าไปข้างในเนี่ยสิ่งของที่อยู่ในนั้นก็ต้องทำให้เธออึ้ง เพราะแต่ละอย่างมันทั้งดูน่าเกลียดและน่ากลัว มีลักษณะคล้ายกับของที่ใช้ประกอบในพิธีกรรมต่างๆ ประมาณว่าของขลังสายดำครับ นอกจากนั้นเธอยังได้เจอกับหนังสือของป้าป้าจัสติฟายและมาม่าเซซิลอีกด้วย มันเป็นหนังสือสอนการใช้อาคม แคโรไลน์ยังคงรื้อข้าวของต่อไปเรื่อยๆ เจอกับสิ่งของแปลกๆมากมาย แล้วมาสะดุดที่แผ่นเสียงบทสวดของป้าป้าจัสติฟายซึ่งในขณะเดียวกันครับไวโอเลตก็กำลังตามหาตัวของแคโรไลน์อยู่พอดี เธอก็เลยขึ้นมาตามที่ห้องใต้หลังคา แล้วปรากฏว่าประตูมันไม่ได้ล็อก ตอนนั้นแคโรไลน์ก็รู้ตัวพอดีครับ เธอก็เลยใช้ไหวพริบจนสามารถหลบหลีกสายตาของไวโอเลตไปได้ หลังจากนั้นเธอก็กลับเข้าเมืองไปที่บ้านพักของเธอ เธอได้หยิบเอาหนังสืออาคมกับแผ่นเสียงมาด้วย แล้วนำแผ่นเสียงนั้นไปเปิดฟัง ในตอนที่ฟังเนี่ย เธอรู้สึกดำดิ่งไปกับมัน ทั้งที่ปกติแล้วแคโรไลน์ไม่ได้เชื่อในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
Me from the devil's house, take me out of dark.
หลังจากนั้นเธอก็นำเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้จิวฟัง จิวก็บอกว่าห้องที่แคโรไลน์เจอเนี่ยน่าจะเป็นห้องฮูดูนะ สะกดฮอนกฮูกนะครับ แตกต่างจากวูดู วูดูนั้นคือศาสนา ส่วนฮูดูเนี่ยก็คือเวทมนต์ของคนพื้นเมือง ซึ่งที่นิวออร์ลีนก็คือต้นกำเนิดของมันครับ แต่จิวก็บอกมาอีกว่าปกติแล้วฮูดูทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ ถ้าเราไม่ได้เชื่อมัน มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ป้าของจิวก็พอรู้เรื่องพวกนี้บ้างครับ แคโรไลน์ก็เลยให้จิวพาไปหาร้านที่ขายของทำฮูดู หน้าร้านเนี่ยก็เปิดเป็นร้านซักผ้าบังหน้าเอาไว้ แคโรไลน์กลับไปที่บ้านของครอบครัวเดเวโลอีกครั้ง แล้วได้นำกระจกจากห้องใต้หลังคา ไปแขวนเอาไว้ในห้องของเบน ไวโอเลตเข้ามาพบเห็นในตอนเช้า เธอก็ถึงกับช็อกไปเลยครับ เธอได้เข้าไปต่อว่าแคโรไลน์อย่างหนัก
เธอได้ยินฉันสั่งแล้วว่าห้ามมีกระจก
แล้วแคโรไลน์ยังตอบกลับไปอีกว่าเธอได้เข้าไปในห้องลับมาแล้ว ถ้าไวโอเลตไม่ยอมเล่าความจริง เธอจะไปจากที่นี่ทันที ไวโอเลตก็เลยเริ่มเล่าที่มาของบ้านหลังนี้ เมื่อประมาณ เก้าสิบ ปีก่อนเนี่ย บ้านหลังนี้เคยเป็นของนายธนาคารที่มีชื่อว่าทอม เขาร่ำรวยจากการโกงเงินคนยากจน เขาอยู่กับครอบครัวและคนใช้อีก สองสาม คน ซึ่งป้าป้าจัสติฟายกับมาม่าเซซิลคือคนใช้ของพวกเขา ส่วนสองพี่น้องมาตินกับเกส เด็กที่เราเห็นในรูปภาพก็คือลูกของทอมนั่นเองครับทอมไม่รู้เลยว่าคนใช้ทั้งสองคนนั้นมีวิชาอาคมและนับถือฮูดู ห้องลับในห้องใต้หลังคาก็คือห้องของพวกเขา ถ้าเป็นคนดีที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาจะช่วย แต่ถ้าเป็นคนเลวก็จะโดนพวกเขาลงโทษ ทอมเนี่ยก็จิกหัวชายทั้งสองคนอย่างโหดร้าย ทารุณทั้งสองคนสารพัด จนมีอยู่คืนหนึ่งที่บ้านของทอมจัดงานเลี้ยงฉลองใหญ่โตรวมเหล่าคนรวย และคนใหญ่คนโตทั้งหลายอยู่ด้วยกัน เมื่อถึงตอนเลิกงานเลี้ยง แขกบางคนอยากจะบอกลาลูกๆของทอม แต่ไม่มีใครเห็นเด็กๆมานานเป็นชั่วโมงแล้ว ด้วยความเมาครับ พวกเขาก็เลยเล่นเกมตามหาเด็กๆ จนกระทั่งมีคนได้ยินเสียงดนตรี เสียงบทสวดของป้าป้าจัตติฟายดังอยู่บนห้องใต้หลังคา ที่นั่นเองป้าป้าจัตติฟายกับมาม่าเซซิลกำลังสอนให้เด็กๆหัดไล่มนต์ฮูดู ทอมและแขกในงานที่เห็นแบบนั้นก็โกรธมากครับ พวกเขาจับสองผัวเมียไปแขวนคอ พร้อมกับเผาทั้งเป็นที่ต้นไม้หน้าบ้าน แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทอมก็ยิงภรรยาของตัวเองทิ้ง แล้วก็ยิงตัวตาย ผู้คนล่ำลือว่าวิญญาณของจัตติฟายและเซซิลกลับมาแก้แค้น และที่บ้านหลังนี้ไม่มีกระจกเนี่ย ก็เพราะว่าถ้าใครส่องกระจกในบ้าน จะต้องเจอกับวิญญาณของสองผัวเมีย ไวโอเลตเองก็โรยผงอิฐเอาไว้รอบๆบ้าน เชื่อว่าผงอิฐเนี่ยจะป้องกันไม่ให้คนที่คิดร้ายกับเราเข้ามาได้ แต่แคโรไลน์เธอก็ยังไม่เชื่อเรื่องผีสางสักเท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นแคโรไลน์ก็ไปดูแลอาบน้ำให้กับเบน ในตอนนั้นเอง เธอก็นึกอยากจะลองอะไรสักหน่อย เธอได้หยิบเอากระจกของเธอเนี่ยส่องไปที่เบนทำให้เบนเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา จากเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้แคโรไลน์เดินทางกลับเข้าไปในเมือง เพื่อไปหาแม่หมอที่ร้านซักผ้า เธอเล่าอาการของเบนให้ฟัง แล้วให้แม่หมอจัดยาจัดของขลังมาให้ อันนี้ตัวของเธอเองก็ยังบอกว่าไม่เชื่อเรื่องฮูดูนะครับ แต่ที่ยอมทำขนาดนี้เนี่ยมันมีเหตุผล แคโรไลน์กับพ่อของเธอมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ตอนที่พ่อของเธอป่วยตาย เธอก็ไม่ได้รู้เรื่อง นั่นทำให้เธอรู้สึกผิดครับ ประมาณว่านี่ฉันทิ้งพ่อแก่ๆให้ตายไปคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เธอก็เลยตั้งใจจะดูแลคนไข้หรือคนแก่ที่ใกล้ตายอย่างสุดความสามารถ ในคืนวันถัดมาแคโรไลน์กลับไปที่บ้านเดวโล ใช้โอกาสตอนที่ไวโอเลตเผลอหลับหน้าทีวี ขึ้นไปทำพิธีตามที่แม่หมอสั่งกับเบน ในตอนที่ทำพิธีเสร็จแล้ว สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น เบนสามารถพูดและเรียกชื่อของแคโรไลน์ได้ ซึ่งในขณะเดียวกันไวโอเลตก็ตื่นขึ้นมาทันที เบนร้องขอให้แคโรไลน์ช่วยเหลือ พาเขาออกไปจากที่นี่ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไวโอเลตได้เดินมาเคาะประตูเรียกพอดีครับ ท่าทางของเธอดูเคร่งเครียด เหมือนกับว่าเธอจะรู้อะไรบางอย่าง เธอรีบไล่ให้แคโรไลน์ออกไปจากห้องทันที
คืนนี้พอแค่นี้แคโรไลน์ขอบใจ
และในคืนนี้เองครับ แคโรไลน์ได้ฝันร้ายถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เธอได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นบทสวดของป้าป้าจัตติฟาย ภาพของขลังต่างๆที่เธอได้พบเห็น แล้วเห็นภาพตัวเองโดนเย็บปากเย็บตา ทำให้เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน ฝันร้ายครั้งนี้ทำให้เธอหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เธอก็เลยลองใช้กระจกส่องเพื่อพิสูจน์ นั่นทำให้เธอได้เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกจากห้องไป ในเช้าวันรุ่งขึ้น แคโรไลน์ตัดสินใจลาออกจากงานนี้ทันที แต่ในขณะที่เธอกำลังเก็บข้าวของ เธอก็เห็นเบนที่กำลังนั่งเศร้าอยู่หน้าบ้าน เธอทิ้งชายแก่คนนี้ไม่ลงครับ แคโรไลน์ได้แอบถ่ายภาพหลักฐานต่างๆบนห้องใต้หลังคา แล้วนำภาพเหล่านั้นไปให้ลูกดู พร้อมกับอธิบายถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น แต่ก็ดูเหมือนลูกจะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ครับ เธอก็เลยถามถึงประเด็นพยาบาลคนเก่าที่ลาออกไป ลูกก็พาแคโรไลน์ไปพบกับพยาบาลคนนั้น เธอได้เล่าว่าแม่ของเธอเนี่ยเป็นคนบอกให้เธอออกมาจากบ้านหลังนั้น เพราะว่าบ้านเดวโลเนี่ยมันมีประวัติที่ชั่วร้ายสองพี่น้องมาตินกับเกตหลังจากขายบ้านไป ก็เสียชีวิตจากอาการหัวใจวาย ซึ่งเบนเองก็เป็นแบบนั้น แต่พยาบาลเธอไม่เชื่อว่าผีจะสะกดเบนครับ เธอคิดว่าไวโอเลตนั่นแหละที่เป็นคนทำแคโรไลน์ก็เลยสงสัยว่ามนต์พวกนี้เนี่ยถ้าเราไม่เชื่อมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะพยาบาลก็เลยบอกกับแคโรไลน์ว่างั้นเธอก็รีบออกมาแล้วกันก่อนที่เธอจะเชื่อเรื่องพวกนี้หลังจากนั้นลูกก็ขับรถไปส่งแคโรไลน์ระหว่างทางพวกเขาก็นั่งเถียงกันเรื่องของเบนจนพวกเขาขับมาถึงปั๊มที่แคโรไลน์เคยเติมน้ำมันเธอก็เลยบอกให้ลูกจอดที่นี่ครับเพราะว่าเจ้าของปั๊มก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้คนแถบนี้เชื่อเรื่องแบบนี้กันหมดมันมีผลต่อการใช้ชีวิตของพวกเขาและในตอนนั้นเองเนี่ยเสียงบทสวดที่คล้ายกับป้าป้าจัสติฟายก็ดังออกมาจากบ้านที่อยู่หลังปั๊มพวกเขาทั้งสองมุ่งตรงไปที่บ้านหลังนั้นแล้วได้เจอกับยายแก่คนหนึ่งครับแคโรไลน์ได้ถามถึงเรื่องแผ่นเสียงที่มีชื่อว่าเวทมนต์สังเวยมันเป็นแผ่นเสียงที่เธอได้มาจากห้องใต้หลังคายายแก่ก็บอกว่ามันเป็นเวทมนต์ที่ทรงอำนาจมากจัสติฟายค้นพบมันแต่เขาก็เสียชีวิตก่อนที่จะได้ร่ำเรียนมนต์นี้จะช่วยยืดชีวิตของผู้ใช้ได้โดยการสังเวยใครสักคนแล้วยึดชีวิตที่เหลือของคนคนนั้นพอได้ยินแบบนี้แคโรไลน์ก็รีบชวนลูกไปช่วยเบนทันทีแต่ว่าลูกเขาเป็นห่วงด้านกฎหมายครับจู่ๆจะไปพรากสามีมาจากเมียได้ยังไงมันต้องมีหมายศาลอะไรให้เรียบร้อยก่อนต้องพิสูจน์ว่าไวโอเลตทำร้ายเบนจริงๆซึ่งก็คงต้องรอถึงวันพรุ่งนี้แคโรไลน์เธอรอไม่ได้ครับเธอก็เลยรีบกลับไปที่บ้านเดเวโลในคืนนี้เลยพอกลับไปดูของที่เก็บในกระเป๋าหนังสือและแผ่นเสียงที่เธอเก็บเอาไว้ก็หายไปใช่แล้วครับไวโอเลตเป็นคนเอาไปเองเธอได้ฉีกกระดาษหน้าหนึ่งเก็บเอาไว้กับตัวตอนนั้นแคโรไลน์เธอเห็นท่าไม่ดีแล้วเธอก็เลยรีบไปที่ห้องเก็บของนอกบ้านแล้วหยิบผงอิฐเก็บเอาไว้เพื่อใช้พิสูจน์ความจริงอะไรบางอย่างเธอได้ใช้ผงอิฐพวกนั้นโรยเอาไว้ที่หน้าห้องเมื่อไวโอเลตมาตามให้ไปกินข้าวแคโรไลน์ก็หลอกล่อทุกวิถีทางเพื่อให้ไวโอเลตเข้ามาหาในห้องแต่พอป้าแกกำลังจะก้าวขาเนี่ยแกก็หยุดชะงักไปเลยครับอย่างที่บอกไปในตอนแรกว่าตามความเชื่อผงอิฐจะป้องกันไม่ให้คนที่คิดร้ายกับเราเข้ามาทำร้ายเราได้แบบนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าไวโอเลตไม่ได้คิดดีกับแคโรไลน์แน่นอนหลังจากนั้นไวโอเลตก็ชวนให้แคโรไลน์ลงไปกินข้าวด้วยกันเธอได้เตรียมน้ำตาลผสมกับยาสลบเอาไว้เพื่อใช้กับไวโอเลตแต่เหมือนป้าแกจะรู้ทันครับแกไม่ยอมกินแคโรไลน์ก็ไม่ยอมกินข้าวที่ยายป้าทำเหมือนกันในตอนนั้นเองเนี่ยจะว่าจังหวะดีก็ได้ครับไฟในบ้านดันดับพอดีทำให้ไวโอเลตต้องลุกขึ้นไปหยิบเทียนแคโรไลน์ก็เลยใช้โอกาสนี้ใส่ยาสลบลงไปในชาซะเลยพอไวโอเลตกลับมาเธอก็ยิงคำถามเข้าตรงๆเลยว่าคุณทำอะไรกับเบนกันแน่ทำให้ไวโอเลตมีท่าทีที่เปลี่ยนไปทันทีเมื่อยาเริ่มออกฤทธิ์ไวโอเลตก็หยิบกระดาษที่เธอฉีกออกมามันมีชื่อว่าเวทมนต์อัญเชิญผู้พิทักษ์แคโรไลน์ก็เลยฉกมาซะเลยครับจากนั้นยายป้าก็นอนสลบไปแคโรไลน์กลับไปดูที่ห้องของไวโอเลตแล้วได้พบว่าใต้เตียงของเธอเนี่ยมีรอยการทำพิธีอะไรสักอย่างแคโรไลน์ได้เจอหนังสือกับแผ่นเสียงผ้าที่เบนเขียนขอความช่วยเหลือก็ถูกเก็บเอาไว้ด้วยที่พีคเลยก็คือเส้นผมของแคโรไลน์เองก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันไวโอเลตคงแอบตัดมาในขณะที่แคโรไลน์กำลังนอนหลับเพื่อนำมาทำพิธีอะไรสักอย่าง
ได้เวลาแล้ว
หลังจากนั้นเธอก็รีบพาตัวเบนขึ้นรถแล้วขับออกไปจากที่นี่ทันทีแต่ให้ตายเถอะครับประตูบ้านถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาแคโรไลน์ลองขับรถชนไปสองครั้งก็ไม่ได้ผลเธอก็เลยพาเบนไปแอบในห้องเก็บของนอกบ้านแล้วสัญญาว่าเธอจะตามคนกลับมาช่วยในขณะเดียวกันครับยายป้าไวโอเลตก็คลั่งถือปืนออกมาไล่ล่าแคโรไลน์แต่ว่าที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีท่าเรือครับแคโรไลน์ก็เลยพายเรือหนีออกไปได้เธอได้เดินทางไปขอความช่วยเหลือจากลูกแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งหมด
เธอมีปืน เธอรู้ว่าฉันรู้เรื่องเบน เขายังอยู่ที่บ้าน
ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยไวโอเลตก็โทรมาหาลูกพอดีลูกก็เลยทำเป็นแกล้งคุยไปก่อนแล้วแอบอัดเสียงเอาไว้ในขณะที่ลูกกำลังคุยโทรศัพท์แคโรไลน์ก็สังเกตเห็นความผิดปกติในห้องของเขาไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงที่เขาฟังหนังสือกฎหมายขั้นเบื้องต้นทั้งที่ความจริงแล้วเป็นทนายมาตั้งนานเนี่ยน่าจะอ่านหนังสือที่มัน advance มากกว่านี้นอกจากนั้นเธอยังได้เจอกับรูปภาพของตัวเองที่ลูกน่าจะแอบถ่ายเอาไว้ที่ peak เลยเนี่ยแหวนของป้าป้าจัสติฟายก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันรวมถึงกุญแจผีของบ้านเดวโลด้วยเป็นไปได้ว่าลูกเนี่ยอาจจะสมรู้ร่วมคิดกับไวโอเลตพอรู้ความจริงก็สายไปแล้วครับลูกเข้ามารัดคอจนเธอสลบไปเขาได้จับเธอกลับไปที่บ้านเดวโลลูกกับไวโอเลตพยายามจะเค้นถามว่าเอาตัวเบนไปซ่อนไว้ที่ไหนไม่อย่างนั้นพิธีที่เตรียมไว้จะเริ่มไม่ได้ถ้าคนอื่นถามพวกเขาจะไม่มีข้ออ้างคือพวกเขาเนี่ยจะจับแคโรไลน์ทำพิธีอะไรสักอย่างครับโดยเบนก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นแคโรไลน์เธอคิดแผนขึ้นมาได้เธอก็เลยยอมบอกว่าเบนอยู่ไหนแล้วฉวยโอกาสแอบหนีเข้าไปในห้องของเธอซึ่งเธอโรยผงอิฐเอาไว้ครับมันสามารถถ่วงเวลาได้นิดหน่อยแคโรไลน์ก็ปีนหนีออกไปทางหน้าต่างแต่ก็ไม่สามารถหนีออกจากตัวบ้านไปได้พวกเขาก็วิ่งไล่จับกันแบบทอมแอนด์เจอรี่แคโรไลน์ใช้ผงอิฐทั้งหมดที่มีโรยไว้ทั่วบ้านเพื่อหาทางเอาตัวรอดไวโอเลตได้เข้ามาต่อสู้กับเธอจนแคโรไลน์เนี่ยเหวี่ยงยายป้าตกบันไดไปเลยครับแคโรไลน์แอบหนีไปใช้โทรศัพท์บ้านโทรหาตำรวจกับจิลในขณะเดียวกันครับยายป้าก็ยังไม่ลดละขนาดขาหักไปแล้วป้าก็ยังขึ้นลิฟต์คลานตามมาอีกแคโรไลน์ก็เลยหนีเข้าไปแอบในห้องลับใต้หลังคาแล้วดูเวทมนต์อัญเชิญผู้พิทักษ์ที่เธอได้มาใช้ของขลังต่างๆที่มีในห้องประกอบพิธีคือตอนนี้เนี่ยเธอเชื่อแล้วว่าอาคมพวกนี้จะปกป้องเธอได้พอยายป้าคลานมาถึงแกก็ถามว่าแน่ใจเหรอว่านั่นคือมนต์ที่ใช้คุ้มครองตัวเองวงกลมนั่นน่ะมันกันเธอไม่ให้ออกมาต่างหากล่ะเรารอให้เธอเชื่อเรื่องนี้มานานแล้วมันไม่ได้ผลถ้าเธอไม่เชื่อจากนั้นยายป้าก็เปิดแผ่นเสียงของจัสติฟายแล้วใช้กระจกส่องไปที่แคโรไลน์แคโรไลน์ได้เห็นภาพของเกสไวโอเลตและมาม่าเซซิลในกระจกแล้วกระจกนั้นก็พุ่งตรงเข้ามาหาเธอพอฟื้นขึ้นมาท่าทีของเธอก็เปลี่ยนไปทันทีเธอหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบทั้งที่ปกติไม่เคยลูกเดินเข้ามาแล้วเรียกแคโรไลน์ว่าเซซิลแคโรไลน์ก็เรียกลูกว่าจัสติฟายพร้อมกับบอกว่าคราวนี้เนี่ยหลอกยากกว่าทนายหน่อยนึงนะคืองี้ครับอาจจะมีหลายคนที่งงมนต์ดำที่พวกเขาทำกันเนี่ยก็คือการสลับร่างย้ายวิญญาณในเริ่มแรกจัสติฟายกับเซซิลได้สลับร่างกับมาร์ตินและเกสลูกของทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่โดนฆ่าไปน่ะก็คือลูกๆของทอมเองครับที่โดนสองผัวเมียหมอผีสลับร่างเรียบร้อยต่อมาในปี หกสิบสอง คู่ผัวเมียเบนและไวโอเลตได้เข้ามาติดต่อซื้อบ้านจากจัสติฟายและเซซิลในตอนนี้ร่างกายของพวกเขาคงเริ่มแก่แล้วครับพวกเขาเลยทำพิธีสลับร่างกับสองผัวเมียที่ดูหนุ่มสาวกว่าวันเวลาผ่านไป ร่างกายของพวกเขาเริ่มแก่ลงตามกาลเวลา ถึงเวลาที่ต้องหาร่างใหม่ ลูกมาแชลหรือว่าคุณทนายเนี่ยคือเหยื่อคนก่อนหน้าแคโรไลน์เพียงไม่นาน ลูกโดนสลับร่างมาอยู่ในร่างของคนแก่ จัสติฟายเนี่ยก็อยู่ในร่างของลูก และความซวยคือแคโรไลน์ก็ปรึกษาแต่ลูกครับทำให้พวกเขารู้ความเคลื่อนไหวของเธอหมดเลย การทำพิธีเนี่ยจะต้องหลอกล่อให้เหยื่อเชื่อในเรื่องของฮูดู ไม่อย่างนั้นมนต์ก็ใช้ไม่ได้ผล พอกล่อมจนแคโรไลน์เชื่อหมดใจ ถึงจะเริ่มทำพิธีได้ และตอนนี้ให้ตายเถอะครับ วิญญาณของแคโรไลน์เนี่ยได้ไปอยู่ในร่างของไวโอเลตเรียบร้อยแล้ว เซซิลได้ป้อนยาชนิดหนึ่งให้กับแคโรไลน์ มันเป็นยาที่ทำให้พูดหรือเดินไม่ได้ แบบเดียวกับที่ลุกในร่างของเบนกินเลยครับพอตำรวจพยาบาลและจิลมาถึงสองผัวเมียหมอผีก็โกหกได้อย่างแนบเนียน มันใช้วิชาทนายโอนย้ายบ้านมาเป็นของตัวเองได้อย่างไม่ต้องสงสัย ส่วนแคโรไลน์กับลูกตัวจริง ก็นอนจ้องหน้ากันแบบงงอยู่บนรถพยาบาล และนี่ก็คือตอนจบของหนังเรื่องนี้ สำหรับ The Skeleton Key ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนน และเว็บมะเขือเน่าเพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวตอนที่ได้ดูครั้งแรกเนี่ย ก็คืออึ้งกับตอนจบไปเลยครับ ไม่คิดว่ามันจะกล้าจบได้แบบนี้ ในช่วงแรกนี่มาเหมือนเล่นกับผีสางที่ชั่วร้าย พอตอนจบคนร้ายนี่มันอยู่ใกล้ตัวนางเอกนี่เอง นางเอกนี่ก็ปรึกษาจนมันปากเลยครับ มีอะไรก็บอกเขาหมด ไอ้จัสติฟายในร่างทนายนี่ก็อย่างเนียน เอาเป็นว่าช่วงแรกเนี่ยดูน่ากลัวซึมๆแบบหม่นๆ พอดูตอนจบตาสว่างทันทีครับ กาแฟไม่ต้อง เอาเป็นว่าถ้าใครฟังแล้วชอบ ก็ลองไปหาเรื่องเต็มมาดูกันได้ครับ สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับคลิปนี้ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ